แรงมากทนายษิทราโพสต์เดือดระหว่างกันให้สัมภาษณ์ค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับข่าว ดิไอคอนกรุ๊ป บริษัททำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการซื้อขายไป ที่มีเหล่าบันเทิงร่วมอยู่ด้วยหนึ่งในนั้นคือพิธีกรคนดังกันกันตถาวรที่ในวันนี้ค่ะ กันได้ตั้งโต๊ะแถลงยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองโดยกันได้เผยว่าตัวเองไม่ใช่บอสที่เรียกบอสเพราะเป็นการให้เกียรติ ยันไม่ได้เป็นแม่ทีมรายได้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าภายในทีมค่ะ ในระหว่างการสัมภาษณ์ทนายษิทราเบี้ยบังเกิด ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ผมเป็นแค่ลูกจ้าง บอสกันคุณโกหกประชาชนมาโดยตลอด